สวัสดีค่ะคุณถิ่นสมร
เธอมาบอกฉันเรื่องแค่นี้เองเหรอ
ใช่ค่ะ คุณถิ่นคะ บัวน่ะเจียมเนื้อเจียมตัวเสมอนะคะ บัวก็อยู่ในที่ในทางของบัวไม่เคยคิดที่จะไปเทียบชั้นอะไรกับใครเลย แต่ว่าคุณเกตบุกมาทำร้ายบัวถึงขนาดนั้น ทั้งๆที่ตัวเองก็ไม่มีสิทธิ์
นางเกียวเกตเนี่ย บุกไปราวีเธอถึงที่โรงแรม ที่เธอไปมั่วอยู่กับผัวฉัน แล้วทำไมฉันต้องรับรู้ด้วย
ก็ เผื่อว่าคุณถิ่นอยากจะจัดการอะไรๆ บัวก็เลยมาแจ้งให้ทราบไว้นะคะ
ขอโทษนะ นี่มันโลกยุคไหนล่ะ มันไม่ใช่ละครยุคไพร่ยุคทาสหรอกนะ ถึงฉันจะเป็นเมียเนี่ยแต่ฉันก็ไม่มีเวลาที่จะมาจัดการเรื่องนางบำเรอของผัวหรอก
แต่ว่าคุณเกลียวเกตเขาพูดเหมือนกับว่าเขาเป็นเมียหลวงซะเองเลยนะคะ คุณถิ่นอยากรู้ไหมล่ะคะ ว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง เขาบอกว่าตัวเขาสำคัญกับคุณพงษ์มากที่สุด เมียอย่างคุณถิ่น คุณพงษ์จะหาใครมาแทนที่เมื่อไหร่ก็ได้ แต่ว่าเพื่อนคู่คิดอย่างเธอ ไม่มีใครมาแทนที่ได้ เพราะว่าคุณพงษ์มีเธออยู่แค่คนเดียว
อย่ามาสารแหน่ คิดที่จะเสี้ยมฉันนะ จะให้ฉันทำอะไรอยู่ ใส่หัวกลับไปได้ล่ะ
อย่างนี้ก็แสดงว่าคุณถิ่นตั้งใจที่จะหย่ากับคุณพงษ์จริงๆสินะคะ ถึงได้ปล่อยให้คุณเกตลอยนวลได้ขนาดนี้
นางบัว
ถ้าอย่างนั้นบัวก็ กราบขอโทษแล้วกันนะคะที่มารบกวน อ๋อ แต่ว่าคุณเกตเขาพูดข่มบัวด้วยนะคะ ว่าถ้าคุณพงษ์เขาหย่ากับคุณถิ่นเมื่อไหร่ เขาจะให้คุณพงษ์จดทะเบียนใหม่กับเธอ